Z T V.
โอ้โห สุดยอดมาก ๆ น้องเอิร์ธนี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยนะปกติเห็นจอดอยู่ในโชว์รูมหรือว่าในบูธในรูป
ครับ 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 เห็นในรูป ในรูป
อันนี้ได้ลองขับได้นั่ง
ครับ
สุด ๆ นี่คือ Bentley รุ่นไหนครับ
นี่คือ The New Bentley Flying Spur นะครับ
ครับ
ผมต้องบอกว่านี่เป็นรถ สี่ ประตูนะครับ ที่เร็วที่สุดในโลกครับ
เขาบอกว่าเป็นสปอร์ตซีดานทำความเร็วเนี่ย top speed ของเขาได้ถึง สามร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เร็วมากเลยครับ
เร็วมาก ๆ นะฮะ แล้วก็ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยนะครับใช้เวลาเพียงแค่
สองร้อย ผมก็กลัวแล้วครับ
สามจุดแปดวินาที
โอ้โหเร็วนอนติดเบาะใช่
หลับตาปุ๊บเดียวถึงเลยหนึ่งร้อย ไวมาก
ครับ
นะ แล้วก็ไฟหน้าพิเศษยังไงบ้างฮะ
ไฟหน้าเป็นไฟที่ inspire มาจากแก้วแชมเปญนะครับ เป็นคริสตัลทำมาดูพิถีพิถันมาก สิบสอง ดวงเลยนะครับ
เหมือนงานศิลปะเลยเอิร์ธส่วนกระจังหน้าขนาดใหญ่มีเป็นกล้องมองด้านหน้าด้วยฝังอยู่ตรงกระจัง
โอ้โห ครับเป็นสามร้อยสิบองศา
ลูกเล่นด้านในเป็นตัว X รายละเอียดใส่มาครบจริง
สมกับเป็น Bentley และ
ๆยังไงฮะ
เป็นไอคอนของเจ้า The New Flying Spur เลยนะครับ กดเปิดล็อกปุ๊บ
มีลูกเล่นตรงนี้ด้วยเป็นโลโก้ขึ้นมาเขาเรียกว่าเป็นอะไรเอ่ย
โอ้ โลโก้ Bentley ตัวใหม่ครับ เขาเรียกว่า The Flying B แล้วจะเห็นว่าจะมีคริสตัลเนี่ยครับ
อ๋อ ฝังอยู่ตรงปีกทั้งสองข้างด้วย
ใช่ครับ จะมีไฟส่องสว่างขึ้นมาตอนกลางคืน
นะฮะล้อขนาดยี่สิบสองนิ้วเป็นล้อแม็กที่เป็นของแต่งด้วยใช่ไหม
ยี่สิบสองนิ้ว ครับ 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 เป็นของ Bentley Mulliner
ยังไงบ้างฮะ พร้อมกับด้านในเนี่ยจะเห็นเป็นเบรกสวยงามลงตัวกับ body ตัวนี้นะครับตรงนี้คืออะไรครับเอิร์ธ
ครับ ตรงนี้เป็นตัว B เราจะสามารถเห็นได้จากทั้งคันเลยครับ จะมีตัว B ซ่อนอยู่ ทั้งไฟท้ายบ้าง
อ๋อ ด้านหน้าว่าสวยแล้วนะครับด้านท้ายนี่โหดมากๆไฟท้ายสีแดงตัดกับสีดำนะครับแล้วก็โลโก้
ครับ
Bentley ชัดเจนครับ
ใช่ครับ ไฟท้ายนะครับจะเห็นเหมือนที่เราบอกเมื่อกี้ได้เป็นตัว B
อ๋อยังเป็นตัว
อ่า ไฟท้ายเป็นตัว B
B เช่นกันด้านนี้
ใช่ครับแล้วด้านขวาคนจะคิดว่าทำไมตัว B มันกลับด้าน แต่จริงๆมันอ่านเป็นตัว G แล้วก็ตัว B ครับอ่านกลับด้าน Great Britain
อ๋อ ใช่ไหมฮะแล้วก็ท่อไอเสียท่อคู่
ครับ ครับ ท่อเป็นท่อพิเศษของตัว ดับเบิลยู สิบสอง โดยเฉพาะเลยนะครับจะเป็นท่อเฉพาะที่ทำให้เข้ากับเครื่องโดยเฉพาะเลยครับ
อืม คือดูรับกับรถกับเครื่องแมทกันแล้วดูโหดมากฮะ
ครับ
นี่คือภายในครับสวยทุกอย่างเหมือนงานศิลปะในการดีไซน์ออกแบบเอาไว้ทุกจุดเลยมีอะไรพิเศษบ้างให้น้องเอิร์ธแนะนำพี่แอมหน่อยฮะ
ครับ ดูจุดแรกเลย ถ้าเรามองนะครับ
ครับผม
มันจะไม่ตรงนะ เห็นว่ารอยเย็บ พอเขาทำด้วยมือทำด้วยมือทั้งคันใช่ครับ
อ๋อเป็นงาน handmade ใช่ไหมครับแล้วตรงนี้น้องเอิร์ธโชว์นิดหนึ่งฮะให้ผู้ชมดูด้วย
ตอนนี้เราเห็นอยู่มันจะเป็นชิ้นเดียวกัน
อ่า
เรากดปุ่มทีนึง มีมอเตอร์ในนี้ประมาณ
อ่า
สี่สิบ ตัวนะครับ
พลิกออกมาเป็นจอ
เป็นจอ
แอล อี ดี ขนาดใหญ่
ครับ กดอีกทีปั๊บ เป็นแอนะล็อก
โอ้ยดูเป็นเกจวัด boost ต่างๆอย่างนี้เลยนะครับ
มีพวก Apple CarPlay ต่อกับโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหระดับนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะแล้วก็จะมีเป็นนาฬิกาของ
ใช่ครับ แล้ว
Bentley อยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะฮะ
ครับ โชว์ว่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ครบร้อยปีนะครับ Bentley
แล้วก็หัวเกียร์ฮะสวยงามมากๆแล้วก็จะมีตัว B โลโก้ตรงนี้นะครับรวมถึงพวงมาลัยฮะเป็นแบบสปอร์ตสามก้าน multifunction ต่างๆควบคุม control ต่างๆได้เลยแล้วก็ตัดเย็บสลับกับหนังเป็นสี two-tone นะฮะด้านบนจะเป็นสลูปใหญ่มาก
Bentley จะมีเครื่องเสียง สาม อันมาให้นะครับใน Flying Spur มีตัวธรรมดา
ๆครับ
บี แอนด์ โอ แล้วก็ Name
เนียมนี่คือตัวท็อปสุด
ใช่ครับ
สูงสุดเลย
ลำโพง สิบเก้า ตัวเลยนะครับ
อยู่ในคันนี้
อยู่ในคันนี้ครับกำลังของ speaker ตัวนี้นี่ สองพัน วัตต์เลยนะครับ
โอ้โหข้างหลังเนี่ยเบาะทุกจุดปรับไฟฟ้าได้นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
ครับ
ซันรูฟนี่เขาแยกออกมาพอเปิดไปนี่รู้สึกถึงความโล่งโปร่งสบายแล้วก็เบาะเนี่ยนั่งสบายแบบสุดๆไม่แพ้ด้านหน้าเลย feeling ตรงนี้เนี่ยมีความสุขมากๆนั่งแบบนี้นี่ไม่อยากจะลุกไปไหนเลยครับ
ครับ
สรุปกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมฮะสำหรับ New Flying Spur นะฮะถือว่าเป็นรถที่สุดยอดมากๆน้องเอิร์ธมีสีอะไรบ้าง
ครับ สีมีมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ เฉดเลยนะครับ
ฮะเป็นร้อยสีเลยเหรอ
ร้อยกว่าสีเลยครับ สีนี้เป็นสีพิเศษนะครับ สี Onyx จะมีดำแล้วก็มีเฉดของน้ำเงินอยู่นิดหน่อย ราคาคันนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้าเก้า ล้านบาทครับ
นะไม่ถึงยี่สิบหกล้าน
ไม่ถึงครับ
ใครมี budget จัดไปเลยครับไม่ผิดหวังแน่ๆสนใจไปดูได้ที่ไหนครับ
ครับ ที่โชว์รูม Bentley นะครับ ของ เอ เอส Auto Service ครับ
ครับผมวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับแล้วครั้งหน้าเนี่ยจะได้มารีวิวคันไหนติดตามได้นะครับแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ